คุณจะไม่เชื่อนะฮะ ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ
คุณภาพล้น
ลดราคา
ราคา ก็ในเมื่อเราไม่ได้มี Denim Contest มาสักพักแล้ว
โอ้ยนานเลย
ลองมาทำกับตัวนี้ดู
สวัสดีครับ ประโยคเดิมเลยไหม กลับมาพบกับเราอีกครั้งอ่ะผมกับพี่แดนนี่ก็ไม่ได้มาแบบโหย นานเลยเพราะว่าปล่อยให้แบบน้องๆที่เป็นดาวรุ่งเขา
จะอายุเหมาะกับคนที่ดูมากกว่า
ใช่
เดี๋ยวนี้แบบ เราน่าจะแก่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ พี่คนเดียวนะฮะที่แก่ผมยังไม่แก่นะครับ ก็วันนี้นะฮะที่พี่แดนมากับผมเนี่ยก็คือเราจะมาพูดถึง crossover คงไม่มีใครพูดไปได้ดีกว่าเราสองคนแล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยมันพิเศษจริงๆ crossover เนี่ยปีหนึ่งน่าจะออกมาประมาณ 3 ครั้งหรือว่า 2 ครั้ง
หายไป
หายไปสักพักหนึ่งเลยเพราะว่าเรามัวแต่ไป
ใช่
develop ตัวนี้อยู่ เริ่มจากโจทย์ก็คือ ปีนี้มันจะเป็นตัวที่ 10 ของโรงงาน
ครับ
3
ซึ่งก็เป็นโรงที่เราใช้บ่อยที่สุด
ใช่ มันก็เลยเป็นล็อต310 นะฮะ ทางทีมงานเลยเราก็เลยเริ่มคิดกันว่า เฮ้ย โจทย์อะไรดี เพราะว่ามันเป็น 10 ด้วย ก็เลยมีคนเริ่มริเริ่มว่าลองดูเป็น 101 ของลีหรือว่า 501 ของรีวายอ่ะพูดกันอย่างนี้เลยดีกว่า แต่ว่าเราอยากจะได้อะไรที่มันดูประหลาดกว่าคนอื่น ก็เลยลองเอา 2 แบรนด์เนี้ยมาผนวกเข้าด้วยกัน ซึ่งโจทย์เนี้ยหลาย ๆ แบรนด์ทำแล้วนะฮะที่
ใช่เราก็เห็นแบบอย่างเช่นบางแบรนด์ก็กระเป๋าข้างหนึ่งเป็นลีกระเป๋าข้างหนึ่งรีวาย
ใช่ คือแบ่งครึ่งกันไปเลย ป้ายก็มีคู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายนะฮะที่ว่าจะทำยังไงให้มันแตกต่างกับคนอื่น โดยที่เราชอบด้วย
ใช่ไม่ได้ดูแบบประหลาดไปด้วย
และ ใช่ พี่แดนก็เลยเลือกตั้งแต่ผ้าเลยพี่ผ้านี่เป็นยังไงเราพูดถึงผ้ากันก่อน
เราก็ดูจากเมืองเลย
ครับ
ว่าแบบเมืองเขาเป็นยังไงบ้าง ฝั่งหนึ่งมันจะเป็น
left hand
เหมือง พอเป็นเหมืองมันเป็น right hand ซานฟรานก็อยู่แคลิฟอร์เนีย เราก็เลยใช้อันนั้นเป็นโจทย์ก่อนเลย
ใช่
และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
คาวบอยส่วนใหญ่จะเป็นลีก็จะเป็น left hand ซึ่งคาวบอยเนี่ยเราก็คิดถึงอะไรเราก็จะไปคิดถึงง่ายๆในเท็กซัสเราก็เลยเลือก cotton ที่มาจากเท็กซัสกับที่แคลิฟอร์เนีย พอเราเลือก cotton แล้วเนี่ยพอเราก็เริ่มสั่งผลิต มันต้องอยู่ที่ออนของผ้าอีก
แตกต่างกันแต่ว่ายังดูไม่ได้โดดกันมาก
ใช่นะฮะ right hand นี่จะเป็น 15 ส่วน left hand เนี่ยจะเป็น 15.5 เพราะว่าพอมันเป็น left เนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน soft กว่านิดนึง เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยพอมันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันดู balance กันที่สุด ส่วนสีเนี่ยก็จะเลือกที่จะย้อมเป็น rope dye นะฮะ ก็คือจะเลือกที่มันใกล้เคียงกันที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ละ
พอไปถึงการทอเนี่ย
ครับ
เราก็ดูว่าโรงทออันไหนที่แบบชอบมากที่สุดหรือว่าเรามีประสบการณ์ที่ดีด้วย
ครับ อือฮึ
ไอ้โรงทอที่เราใช้เนี่ยที่อยู่เมืองอิบาร่าเนี่ย
ครับ
ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขามีเครื่องตอนเนี้ยไม่กี่เครื่องแล้ว แล้วแต่ละเครื่องนี่ก็คือคิว ยาวเลย
ก็คือเครื่องทอกระสวยหน้าแคบนั่นเอง จากที่ผมกับพี่แดนเคยไปเยี่ยมชม พวกเครื่องจักรพวกนี้เวลาซ่อมนะฮะ ก็คือเหมือนคุณต้องซื้อไอ้เครื่องทอเนี่ยเก่ามาตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้แยกเอาอะไหล่มาใส่กับไอ้ตัวที่มันใช้งานได้อยู่เลยนะฮะ คือเขาไม่ได้ผลิตขึ้นมาใหม่นะเขาใช้เอาเศษซากของตัวอื่นมาเพื่อดึงอะไหล่มาใส่กับตัวที่มันมีอยู่ ซึ่งตอนนั้นเราไปดูมันมีประมาณโอ้โห8เครื่อง 6 เครื่อง 8 เครื่องเงี้ยไม่ถึง 10 ด้วยนะฮะ หลายแบรนด์ใช้ต่อคิวกันยาวเหยียดเลย ซึ่งกว่าเราจะได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเลยนะฮะ ก็เรียกว่าใส่ใจกันตั้งแต่cotton ผ้าเลย เรื่องราวทั้งหมดเราพยายามตีโจทย์ตรงนี้ออกมาให้มันดูดีนุ่มนวลที่สุดและแตกต่างนะครับ ตอนนี้มีทั้งซักและไม่ซักนะครับ เรามาพูดถึงป้ายหนังกันก่อนเลยนะฮะ ป้ายหนังตัวนี้ก็ใช้หนังแกะ วิธีการทำก็คือเราปั๊มลึกนะฮะแล้วทาสี คือมันจะป้ายเนี่ยมันจะมีหลักๆ ก็คือปั๊มความร้อนก็คือมันก็จะเป็นไหม้นะฮะ แล้วก็มีสกรีนนะฮะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือปั๊มลงไปให้มันยุบลงไปนะฮะ แล้วก็ลงสีด้วย ซึ่งเราเลือกวิธีนั้นนะฮะ ส่วนที่มาของป้ายเนี่ยก็คือง่ายๆเลยแบรนด์ยักษ์เนี่ยที่เป็นฝั่งของ Right Hand เนี่ยเขาจะใช้คนจูง ส่วนของอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นคาวบอยเลยเป็นรูปคาวบอยเลยกำลังแบบขี่อยู่โคบาน ด้วยโจทย์นั้นนะฮะด้วยเราก็เลยมาตีมาเป็นไอคอนของเราก็คือนักประดาน้ำนะฮะขี่ม้าน้ำดึงกางเกงสุดยอด หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเท่าที่เราเห็นก็คือเหมือนแบบวาดรูปเดียว แล้วใช้คอมพิวเตอร์ flip มันอะของเราเนี่ยวาดเป็นภาพเลยนะฮะ ฉะนั้นรายละเอียดของ 2 คนเนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะ ส่วนวิธีการเย็บป้ายหนังเนี่ยเราใช้เดินรอบเดียวนะครับ ก็คือเดินขอบเอวก่อน พอมาถึงป้ายปุ๊บเอาป้ายวางเดินวนปุ๊บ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 ต่อนะฮะแล้วค่อยมาเย็บผูกเข็มขัดเข้าไป
ซึ่งมันก็จะเป็นเทคนิคที่เมื่อก่อนเขาใช้ในการเย็บกางเกงยีนกัน
ใช่ใช่คือหลาย ๆ หลาย ๆ แบรนด์ก็มีทั้งเย็บเสร็จแล้วแล้วค่อยเอาป้ายมาติดทีหลัง ถัดมานะครับคือจะเรียกว่าเหมือนแบบพระเอกก็คือกระเป๋าหลังนะครับ ใช้คอนเซ็ปต์ก็คือรวมกันเข้าไปเลย ซึ่งตอนแรกมันดูบ้ามากในความคิดนะฮะแต่ว่าทำออกมาแล้วผลตอบรับก็คือชอบ ซึ่งหลายคนคงเห็นแล้วล่ะถ้าเกิดผมปิดข้างนี้ไปอ่ะมันก็จะเป็นแบรนด์คาวบอยนั่นเองก็คือ มีตรงนี้ไม่มีหมุดซ่อนนะฮะเป็น Bartact X นะครับ กระเป๋า shape ทรงมนนะครับลายเนี่ยถ้าเป็นไอยี่ห้อคาวบอยเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรงกลาง แล้วมันจะเป็นแค่คลื่นไป เราขยับมาเป็นฝั่งนี้จะมีเป็นแบรนด์ขุดเหมืองนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีหมุดซ่อนอยู่นะฮะ วิธีการเย็บก็คือเย็บเดินปุ๊บปุ๊บขึ้นมาลงวิ่งปุ๊บปุ๊บหักไปด้านหนึ่งรวมถึงลายด้วย ลายเนี่ยมันจะสูงกว่านะฮะพอมารวมกันแล้ว ก็เลยเกิดมาเป็นทรงของกระเป๋าหลังที่เราคิดค้นขึ้นมานะฮะเท่าที่ผม research เนี่ยเราเนี่ยคนแรกนะครับผม <laughs> พูดแบบอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือกระเป๋าหลังทั้งสองข้างผ้าไม่เหมือนกัน
ผ้ามันก็จะสลับกับตัวกางเกงด้วยนะ
ใช่ ใช่ ข้างหน้าข้างหลังของขาข้างซ้ายนะครับ จะเป็น right hand เพราะว่ากระเป๋ามันเป็น left ส่วนกระเป๋าที่เป็น right เนี่ยก็คือจะเป็น left hand ทำไมผมเลือก left hand เอาไว้ขาขวา เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนถนัดขาขวา
อือฮึ
แล้วลายที่มันขึ้นเนี่ยสองข้างเนี่ยส่วนใหญ่แล้วข้างซ้ายจะขึ้นยากกว่าข้างขวา ด้วยความที่มันเป็น left อีกนะฮะซึ่งมันจะ fade นุ่มนวลอยู่แล้วแหละ
อือฮึ
เราเลยเลือกเอาผ้าที่เป็น left เนี่ยมาอยู่ข้างขวา ส่วนผ้าที่มัน fade โหดกว่าว่างั้นเถอะ fade ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเลือกที่จะเป็นข้างซ้ายแทน finishing ออกมาแล้วน่าจะดูโอเคที่สุด นี่คือจินตนาการนะฮะสีด้ายเนี่ยภายนอกเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด 3 สีด้วยกัน นะครับ ก็คือเหลืองน้ำตาลแล้วก็มีเขียว เขียวนี่คือ signature ของเราก็คือด้านใน olive นะฮะจะเป็น signature ของ crossover นะครับด้านหน้าเนี่ยก็คือจะมีน้ำตาลเหลืองลังดุมจะเป็นเขียวนะครับซึ่งคอนเซ็ปต์ของมันก็คือแบรนด์ left hand แบรนด์คาวบอยส่วนใหญ่จะใช้ด้ายสีเหลืองนะฮะส่วนแบรนด์ที่เป็น right hand เนี่ยก็มีทั้งสองสีแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาล
อือฮึ
นะครับจากนั้นนะครับเราลองมาดูหมุดคือเราใส่ใจทุกรายละเอียดเลยหมุดเนี่ยจะเป็นสีทองเหลือง ส่วนแหวนที่รองข้างหน้าเนี่ยจะเป็นทองแดง เพราะว่าหลักๆแล้ว crossover เนี่ยชอบที่จะใช้หมุดกับแหวนเนี่ยคนละสีกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่าคาวบอยเนี่ยชอบใช้ทองเหลืองนะฮะส่วนเหมืองชอบใช้ทองแดงอ่ะก็จบเลย แล้วก็เอามารวมกันเลยฮะเนี่ยถ้าเกิดคุณดูเนี่ยทั้งตัวเนี่ยจะเป็นทองเหลือง แต่มันมีจุดเดียวที่หมุดเป็นทองแดงคือที่มันซ่อนอยู่หลังกระเป๋า ซึ่งมันจะตรงกับด้านที่เป็นเหมือง เราก็ใช้เป็นทองแดงนะฮะ
ไอ้ลายช่อมะกอกอย่างเงี้ยเป็นลายที่เราชอบอยู่แล้วซึ่งมันก็มาจาก ยีนตัวเหมืองเนี่ยฮะที่แบบเขาจะเอามาใช้หลังจากช่วง World War แต่ว่าเราก็ยังผสมกับหมุดที่ยึดของมันอยู่ดีข้างหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นทองเหลือง
ใช่ ถ้าคุณสังเกตเนี่ยหมุดเราใช้หมุดเขี้ยวนะครับ เราชอบกระดุมที่มันแบบเห็นข้างในแล้วก็เห็นเขี้ยวมันมี texture มันมีรายละเอียดนะฮะผนวกกับความเป็นทหารด้วยคือหลายๆอย่างมันตอบ คือมันต้องผสมเข้าไป crossover เนี่ยถ้าคุณสังเกตเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็นแนวทหารอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะเม็ดบนสุดคือมันเรียบอ่ะมันหรู แล้วมันสวย ผมว่าเวลาใช้ไปเนี่ย มันจะมีอะไรอีก เช่นเงาขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้มันดูด้านนะครับ นอกจากนั้นฮะพอมาดูด้านในเนี่ย signature เลยฮะแดงฟ้ายังคงอยู่ แต่ด้านนอกเป็นสีอื่น คือเฉพาะด้ายอย่างเดียวเราก็เล่นเข้าไปกี่สีแล้วเนี่ย5สีนะฮะผ้ารองกระเป๋าด้านในเราใช้เป็น herringbone นะครับ ป้ายแคร์ก็ยังใช้สัญลักษณ์ความเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็คือใครที่เป็นแฟนของ crossover ก็จะรู้อยู่แล้วเราใช้รูปนี้นะฮะส่วนป้ายแคร์เนี่ยก็คือใช่โคจิมะนะฮะโอกายาม่าป้ายนี่คือคิดอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบสมัยแบบเด็กๆอ่ะชอบเล่น ถ้าเกิดคุณเห็นด้านนี้จะเป็นคนกำลัง
เป็นนักประดาน้ำที่เป็น
เป็นนักประดาน้ำกำลังอยู่ในน้ำนะฮะส่วนด้านนี้จะเป็นม้าน้ำนะฮะพอคุณหมุนอย่างนี้นะฮะมันก็จะเป็นคนขี่ม้า
อ่าฮะ
กางเกง crossover รุ่นนี้มากี่ทรงครับพี่
ก็มี3ทรงเหมือนเดิม
T หรือว่า Toledo
ทรงโทริโดมันจะคล้ายๆแบบพวก PBJ 011 หรือว่า
มีความใกล้เคียงกับ 3002 ของ Fathead ที่หลายคนทวินหานะฮะ ใกล้เคียงกับ PBJ 011 ซึ่งเป็นทรงเขาเรียกว่า Slim Taper แหละ หรือว่าทรงเล็กสุดขยับขึ้นมาก็จะเป็น M M นี่ก็จะเป็น Manhattan
แมนฮัตตันจะคล้ายๆแบบ Samurai S 710 มันจะเป็นแบบ Slim Straight หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Tight Straight ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกไซส์ยังไงฮะ
ใช่ ใหญ่กว่า T ขึ้นมาขยับขึ้นมานะฮะ แล้วพอถัดมาก็จะเป็นพี่บิ๊กเบิ้มของเรานะฮะ ก็เป็น D D ก็คือดากานะฮะ ดากาเนี่ยจะเป็นพี่เบิ้ม พี่เบิ้มนี่ก็จะ straight ทรงตรงเลยนะฮะ
ซึ่งก็จะคล้ายกับ
กับคล้ายๆกับล็อต64 ของ
Mr. Freedom
Mr. Freedom หรือว่า Blacksmith ของ Rising Sun นะชื่อทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชื่อท่านะฮะ Toledo Manhattan แล้วก็ดากานะฮะ ไปลองไปดูฟิกพิกนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ก่อนซัก แล้วถัดไปก็จะเป็นทรงเดียวกันแต่ว่าเป็นหลังซักนะครับ ไปดูครับ ตอนนี้นะครับผมมี 2 ตัวให้ดูก็คือตัวนี้คือตัวก่
ตัวก่อนแช่
อนแช่กับตัวนี้นะฮะก็คือตัวหลังแช่สังเกต
สังเกตว่าผ้ามันจะดูสีเข้มขึ้นด้วยนะฮะ
ใช่ อันนี้ก่อนนะฮะ อันนี้แช่แล้ว ด้านที่เป็นเล็บมั่ง เห็นไหมฮะ โอ้โห นี่เห็นเลยว่าพอแช่แล้วเนี่ย สีมันเข้มเลย ส่วนกางเกงเราเนี่ย เราแบบ โอ้โห เราทำความยาวแบบ เรียกว่าตัดเป็นคนไทยนี่ไปตัดทำเสื้อได้อีกตัวเลยนะฮะ ความยาวของเรา37นะครับ ตัดที่นี้เอาผ้าไปทำอย่างอื่นต่อได้เลยนะครับ ให้ไปเลย
แต่พอวางคู่กันก็จะเห็นแบบอย่างดูแค่กระเป๋านะฮะถึงแม้ผ้ามันจะแบบ เป็นคนละชนิดกันแต่มันก็ยังดูแบบกลืนกันได้อยู่
ใช่
ซึ่งที่ร้านเราก็จะมีทรงโทริโดเนี่ยกับแมนฮัตตัน
ครับ
แบบแช่แล้วกับไม่แช่ให้ลองสัมผัสหรือว่าลองไซส์ดูส่วนตัวแล้วผมอะชอบที่จะแบบว่าตั้งแต่เริ่มก็คือซื้อแบบดิบแล้วไป
ทำเอง
แช่เองเลยดีกว่ามันสนุกดีด้วยลองเล่นดูได้ครับแบบมันไม่มีอะไรถูกผิดอยู่แล้ว
ได้ไปขาเนี่ย เราก็ใช้2สีสลับนะ ก็คือด้านนอกเนี่ยจะเป็นน้ำตาล ส่วนด้านในจะเป็นเหลืองนะฮะ ทั้งสองข้างเลย ซึ่งเวลาคุณไปตัดเนี่ย คุณอาจจะบอกคนที่ร้านให้ custom ให้คุณก็ได้นะครับว่าเป็นข้างหนึ่งเป็นน้ำตาล ข้างหนึ่งเป็นเหลืองสลับกันอะไรเงี้ย ผมทำแล้วนะฮะผม
ซึ่งที่ร้านเราก็บริการตัดฟรีอยู่แล้วนะ
ใช่คุณจะเอาสีรุ้งก็ได้ คุณจะเอาสีฟ้าก็ได้ จะเอาสีอะไรก็ได้ คือร้านเราทำให้ได้หมด แล้วแต่คุณชอบนะฮะ คนที่ซื้อไปพี่แดนมีกิจกรรมอะไรฮะ ผมเห็นอยู่ เมื่อกี้แวบๆ
ก็ในเมื่อเราไม่ได้มี Denim Contest มาสักพักแล้ว
โอ้ยนานเลย
ลองมาทำกับตัวนี้ดู แต่ว่าเราอยากจะขั้นตอนในการแบบเรียกว่าช่วงใส่เนี่ย เราจะมีการตามเก็บข้อมูลเข้าไปเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันนะ
ฮะ ใช่ อ่าฮะ
เราก็เลยขอจำกัดคนเข้าร่วมให้ไม่เกิน 50 คน
อยากเห็นตอนจบของมันมากเลยว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไงนะความแตกต่างของมันจะแตกต่างกันแค่ไหนแล้วมันจะสนุกแค่ไหนก็รอติดตามข่าวได้เลยนะฮะว่าวิธีการลง contest ตัวนี้ลงยังไงของรางวัล คืออะไรน่าสนใจขนาดไหนแต่ผมรับรองเลยว่ามันเด็ดมากแน่นอนนะฮะสินค้าตัวนี้เข้าร้านสุดสัปดาห์นี้นะฮะไปดูกันได้เลยนะฮะบางทรงเนี่ยอยู่แค่3ที่ซึ่ง
ผลิตออกมาน้อย
ใช่มันผลิตออกมาน้อยจริงๆนะเพราะว่าผ้านี่ก็กว่าจะได้มาก็จำนวนจำกัดแล้วนะครับเพราะสั่งทำด้วยนะครับซึ่งใครชอบหรือว่าใครติดตามตัวนี้หรือใครเป็นแฟนแบรนด์นี้นะฮะรีบเข้าไปจับจองได้เลยนะก่อนที่มันจะโซเอานั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยราคาคุณจะไม่เชื่อนะฮะ ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับตามคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ที่ crossover ที่เราคิดกันมาเลยก็คือ
คุณภาพล้น
ลดราคาตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 7,490 บาทนะครับ 7,490 บาท member ก็ลดอีก 10% ถ้า member ลด 10% เนี่ยไม่ถึง 7,000 ด้วยนะฮะใครจะคิดฮะกางเกงที่ผสมเรื่องราวขนาดนี้กับผ้าที่มันพิเศษขนาดนี้ราคาหลัง member แล้วเนี่ยไม่ถึง 7,000 บาทครับผมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะสำหรับใครที่รอแบรนด์นี้หรือชอบแบรนด์นี้นะฮะแล้วอย่าลืมดู contest นะฮะว่า contest มันคืออะไรอยากให้ทุกคนมาสมัครกันร่วมสนุกกันนะฮะนอกจากนั้นของรางวัลเรียกว่าจัดเต็มแน่นอนนะครับยังไงผมกับพี่แดนก็ต้องไปแล้วนะฮะก็ไว้มีโอกาสดีๆหรือมีกิจกรรมอะไรพิเศษเดี๋ยวก็มาเจอกับเราสองคนใหม่ก็เจอกับน้องๆไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ